สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่บนสวนแปลงหนึ่งนะ ช่วง เวลายามเย็นนะครับ 4 โมงกว่า ก็มีสินค้ามาแนะนำชิ้นหนึ่งนะ ผมไม่ได้ขายนะ พอดีเห็น ในอินเทอร์เน็ต รีวิวมันค่อนข้างที่จะดี ผมก็เลยสั่งมาชิ้นหนึ่งนะครับ นั่นก็คือตัวนี้นะครับ มันคือ พัดลมไอเย็นนะครับ มันคือพัดลมไอเย็นนะ นี่นะครับ ผมก็ของเพิ่งมาถึงเหมือนกันยังไม่ได้แกะกล่องเลยนะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันนะครับ พัดลมตัวนี้เนี่ย ผมว่า น่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ ทำงาน อยู่ในสวนหรือว่า คนที่ชอบท่องเที่ยวแคมปิ้งนะ อันนี้เป็นของแถมนะ มีแมสปิด จมูกให้ด้วยนะ เป็นสินค้าของแถมนะ1ชิ้นนะครับ1แพ็คนะ แต่ไม่ได้ระบุว่ากี่ชิ้น น่าจะเป็น1ชิ้นนะอยู่ในนี้ นี่คือของแถมนะเนี่ยครับ1ชิ้นนะครับ ระบุไว้ ค่อยว่ากันนะ ของแถมเก็บไว้ก่อน มาเข้าสู่ชิ้นส่วนของเรานะครับ อันนี้คือ อะไรนะ เดี๋ยวค่อยดูนะครับ มาดูตัวเครื่องก่อน มันคือพัดลมไอเย็นนะครับ โอ้โห แน่นมาก ขออนุญาตนะฮะ คว่ำลงเลยแล้วกัน โอเค นี่คือตัวกล่องนะ แล้วก็จะมีคู่มือมาอยู่ด้านใน เราหยิบคู่มือกับประกอบมาดูสักนิดหนึ่ง ตัวกล่องเก็บไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้ ไอบับเบิ้ลนะครับ โอเค สินค้าเทียบกับในรูปนะ ของจริงมาชิ้นเล็ก เล็กกว่าในรูปนะ แต่ก็ไม่ได้ถือว่าเล็กมากนะครับ ก็ได้อยู่ มีตำหนินิดนึงนะตรงนี้ น่าจะเป็นพวกคราบกาวครับคราบกาวถูออกครับ ไม่มีปัญหาอะไร ตัวเครื่องนะครับ ด้านหลัง ปกติดีนะครับตอนนี้ ด้านข้างก็ไม่มีปัญหาอะไร ด้านใต้ไม่มีปัญหานะ เป็น Made in China นะครับ ระบุชัดเจน ด้านหน้าก็มีการติดเป็น กระดาษน่าจะกัน กันให้มันไม่ให้มันหมุนนะกันให้กันขยับ โอเค ตัวนี้ถอดออกมาได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลื้อกัน ที่ให้มาก็จะมีสายด้วยนะครับ นี่นะ มีสายสำหรับเสียบ นี่เลย ให้มาครบชุดนะครับ อันนี้คือช่องใส่น้ำนะครับ แต่ดูคู่มือกันดีกว่า ดูแล้วไม่น่ายากนะสำหรับการใช้งานเขาก็จะมีคู่มือ บอกหมดเลยนะว่าปุ่มไหนคืออะไรเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่เลยครับคู่มือ ด้านหน้านะก็จะมีช่องไหนไว้ทำอะไรนะครับบอกหมดนะฮะ ตรงนี้ก็ไว้สำหรับใส่น้ำหรือน้ำแข็งนะครับ ตัวนี้ปุ่ม พัดลมนะครับอันนี้แสงไฟนะเขาจะมีไฟแล้วก็พัดลมก็จะมี3ระดับนี่นะมีไฟ3ระดับ แล้วก็ในส่วนของ ด้านล่างนะครับ ตัวนี้พอถอดออกมานะครับนี่เลย ถอดง่ายนะไม่ได้ลำบากอะไร แต่อยู่ในรถเหมือนพื้นที่มันจะถอดลำบากนิดนึงนะ จะมีไส้กรองนี่นะ ก็ งานถือว่าดีพอสมควรนะ เนื้อก็ เหมือนคล้ายๆกับไส้กรองแอร์ในรถนะแต่ไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นนะครับ คล้ายๆกัน แต่ของรถยนต์มันจะละเอียดกว่านะครับประกอบกลับเข้าไปนะ ผมขอแกะตัวเทปตัวนี้ออกก่อนนะมัน ติดไว้สำหรับ กันไม่ให้ตัวบานพับ ช่องอากาศเนี่ยมันขยับจนหักนะเวลาในการจัดส่ง โอเคนะฮะ ในส่วนของตัวช่องนะครับสามารถปรับ ขึ้นลงได้ก็หนืดพอสมควรนะไม่ได้แบบปรับขึ้นแล้วมันไหลลงเองนะนี่มีความหนืดระดับหนึ่งนะ ก็งานประกอบถือว่าดีนะครับงานวัสดุชิ้นงานถือว่าดีอยู่ โอเคเดี๋ยวใส่ตัวกรองเข้าไปนะ กรองตัวนี้เนี่ยผมคิดว่ามันไว้สำหรับกรอง อากาศที่มันเป็นความชื้นจากน้ำนะไม่ให้ออกมาโดนตัวเราให้ออกมาเป็นความเย็นเป็นลมเย็นแทนนะผมคิดว่าน่าจะเป็น อย่างนั้นมากกว่านะไม่ได้แบบไว้กรองฝุ่น PM อะไรพวกนั้นนะ โอเคคู่มือเราดู โอเคคู่มือผมดูครบแล้วนะไม่มีปัญหาอะไร เดี๋ยวเรามาใช้งานกันดีกว่า สำหรับการใช้งานนะตัวนี้ก็จะดี อยู่อย่างหนึ่งนะ เราสามารถเสียบเข้ากับ power bank ได้นะเพราะว่าเขาให้หัวเป็น USB มาด้วยนะนี่เลย หัวชาร์จนะเป็น USB นะ ก็คือสามารถเสียบเข้า power bank ได้แต่น่าจะเป็นต้องเป็น 2.1 แอมป์นะฮะ เพราะว่าผมดูที่ระบุเมื่อกี้นะครับนี่นะ DC 5 โวลต์ 2 แอมป์นะ ก็แสดงว่าถ้าเป็นpower bank ที่เป็น 1.5 แอมป์เนี่ยผมว่า ไม่น่าจะทำงานนะคือเสียบได้นะแต่คงไม่ทำงาน นี่นะครับเราก็เสียบปลั๊กด้านหลังนี่เลย นี่เลยนะครับ แล้วก็ นำตัว USB เนี่ยผมก็เสียบเข้ากับในรถได้เลยนะ ที่รถผมก็มีเป็น USB อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวดูนะครับตอนนี้มันไม่ติดนะน่าจะเป็นเพราะผมเสียบเข้ากับช่อง1แอมป์แน่นะครับ ต้องลองดูนะครับ มีสวิตช์เปิดปิดไหมนะไม่มีนะครับสวิตช์เปิดปิด ติดแล้วครับนี่เลย เดี๋ยวผมขอปิด ขอดับเครื่องยนต์รถก่อนนะ เพื่อจะได้ฟังเสียง นี่นะนี่คือเสียงพัดลมล้วนๆนะครับเครื่องยนต์รถผมดับไปแล้วนะ เสียงประมาณนึงนะ นี่คือแรงสุดนะลมที่ออกมาเนี่ย ใช้ได้ครับ ไม่ถึงกับเบา แต่ก็คือลมที่ออกมาเนี่ย ถ้าวางตัวนี้ห่างจากตัวเราประมาณสัก1เมตรเนี่ยผมว่า ความเย็นยังมาถึงตัวอยู่นะ1เมตรหรือว่า 1.5 เมตรนะยังได้อยู่ ระดับความแรงของลมนะ ได้อยู่นะ อันนี้ผมยังไม่ได้ใส่น้ำหรือน้ำแข็งอะไรนะคือลมคืออากาศในรถมันเย็นอยู่แล้วนะเพราะเมื่อกี้ผมเปิดแอร์ มาดูที่แสงไฟนะฮะ แสงไฟเขาจะมีหลายสีนะก็คือ จะเปลี่ยนสีค่อยๆหรี่เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ อาจจะมองเห็นไม่ชัดนะเพราะว่ามันสว่างมาดูตรงนี้นี่นะครับแสงไฟ นี่นะเขาก็จะค่อยๆเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะ นี่นะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ถ้าคุณต้องการจะปิดไฟ เราสามารถกดปุ่มนี่นะครับมันก็ดับไปเลยไฟก็คือเวลานอนก็ปิดไป เวลาเราไปแคมปิ้งเปิดในเต็นท์อย่างเงี้ยต้องการประหยัดแบตก็ปิดไปเนี่ย ปุ่มนี้นะพัดลมเราสามารถปรับความแรงได้นะอันนี้คือแรงสุด ถ้าเบาลงก็จะดับลงไปช่องหนึ่งจะติดอยู่2ช่องนะเบาก็ลมก็จะเบาลงนิดนึง แต่ก็ไม่ถึงยังไม่ถึงกับเบามากนะอีกเบอร์นึงก็ เบาลงนะฮะแต่ผมว่า ถ้าอยู่ในเต็นท์เนี่ยนะ กลางคืนถ้าอากาศไม่ได้ร้อนมากเนี่ยเบอร์หนึ่งเนี่ยกำลังดี ไม่เปลืองแบตแล้วก็ ไม่ได้ทำให้ถึงกับหนาวนะฮะคือลมมันไม่ถึงกับเบานะแต่มันก็ไม่ได้แรงเหมือนเบอร์3เบอร์3มันแรงกว่าแล้วอีกครั้งนึงก็คือปิดนะครับ เปิดแรงสุดนะ ฟังเสียงดูนะนี่คือแรงสุดแล้วนะ เสียงก็ ดังประมาณนึงครับถ้านอนในเต็นท์กลางคืนตามอุทยานเงียบๆเนี่ยก็จะได้ยินเสียงพัดลมค่อนข้างชัดนะครับ แต่ถ้าต้องการความเงียบเนี่ยผมว่าเบอร์หนึ่งเนี่ยกำลังดี นี่นะ คือเสียงพัดลมมันก็ไม่ได้ดังมากนะ เดี๋ยวเราลองเอาน้ำใส่นะครับ น้ำตอนนี้นะเป็นน้ำที่ เย็นนะครับผมเอาน้ำเย็นมาก็คือน้ำดื่มผมนี่แหละผมเอาออกมาจากตู้เย็นไว้สำหรับดื่มนะก็ เดี๋ยวลองเทใส่ลงไปนะ ตอนนี้ความเย็นในรถมันเริ่มลดลงแล้วนะครับ เพราะว่าดับเครื่องนะปิดแอร์ไป แต่ลมตอนนี้ก็ไม่ถึงกับเย็นครับเป็นลมอุณหภูมิห้องปกติแล้ว ผมใส่น้ำไปนะ พอใส่น้ำไปเนี่ยจะได้ยินเสียงฉีด ได้ยินเสียงฉีดน้ำนะครับ เดี๋ยวผมต้องรื้อดูอีกทีหนึ่งว่ามันทำงานยังไงนะฮะ พอใส่น้ำเย็นลงไปเนี่ยลมที่ออกมาเป็นลมเย็นเลยนะ ลองเปิดแรงสุดดูนะนี่นะครับเป็น โอ้โห เกินคาดนะ เพื่อนๆจะเห็นเป็นไอออกมานิดๆนะบางๆนะเพราะว่ามันก็ผ่านช่องที่กรองอากาศไม่หมดนะก็คือมัน มีระหว่างที่กรองออกมาก็จะเห็นเป็นไอน้ำออกมานิดๆนะ ผมว่าด้านในมันต้องมีหัวพ่นหมอกอยู่แน่นอนนะถ้าเป็นสไตล์นี้นะครับ มันออกมาเป็น ไม่เปียกนะผมเอามือไปอัง ไม่เปียกเลยนะ ไม่มีไอน้ำมาโดนเลย น่าจะเป็นหัวพ่นหมอกที่ละเอียดพอสมควรเนี่ยเราลอง ปิดกันดูนะปิดแล้วก็ลองเลือกมาดู ไขความข้องใจนะ กอง จริงๆด้วยนะมันไม่เปียกนะ แต่บริเวณด้านหลังกองนะที่อยู่ด้านในจะมีความชื้นนิดๆนะ นี่นะมองถ้ามองเห็นนะจะเห็นความชื้นนิดๆนะครับเนี่ยดำๆตรงนี้นะ แต่เรามาเปิดอีกครั้งหนึ่งครับดูการทำงานกันว่าประมาณไหน นี่เลยครับชัดเจน มีหัวพ่นหมอกจริงๆด้วยนะ เดี๋ยวผมลองถอด โอเคครับแยกชิ้นส่วนออกมาดูเลย นี่เลยครับการทำงานชัดเจนนะมีหัวพ่นหมอกตามที่ผมคิดไว้นะ พ่นหมอกจาก ด้านบนลงมานะแล้วก็ใช้ตัวพัดลมเนี่ยเป่า ทำให้ถ้าเราใส่น้ำเย็นหรือใส่ น้ำแข็งลงไปในน้ำเนี่ยคือเอาน้ำใส่ลงไปแล้วน้ำแข็งยูนิตน้ำแข็งก้อนเนี่ยใส่ลงไปเนี่ย ตัวน้ำที่มันพ่นออกมาก็จะเป็นความเย็นนะแล้วโดนก็พัดลม เป่าออกมาแล้วก็ผ่านกรองตัวนี้นะก็จะดักจับความชื้นไว้ประมาณนึง ก็คือไม่ได้จับความชื้นทั้งหมดออกนะเพราะว่ากรองมันถูกวางอยู่ในลักษณะแนวตั้งอย่างนี้คือมันก็จะมีช่องว่าง ที่ให้มีความชื้นออกมาบ้างนะ แล้วก็ความชื้นบางส่วนก็จะถูกติดอยู่ที่กรองนะก็คือไม่ออกมาโดนตัวเรา ออกมาประมาณนึงไม่ได้ออกมาเยอะนะ พอให้มีความเย็นเท่านั้นเองผมว่า ถือว่า เป็นความคิดที่ดี เป็นการออกแบบที่ดีนะแล้วก็ตัว ปริมาณการใส่น้ำเนี่ย ผมดูในรีวิวเขาเคลมไว้ว่าถ้าใส่น้ำเต็มเนี่ย มันจะฉีดได้อยู่ประมาณ 6-8 ชั่วโมง ซึ่งแสดงว่าน้ำเต็มเนี้ยไม่ถึงลิตรนะครับ ประมาณสัก500 ซีซีประมาณครึ่งลิตรผมว่าน่าจะได้ ถ้าครึ่งลิตรอยู่ประมาณ 6-8 ชั่วโมงเนี่ยผมว่าประหยัดน้ำพอสมควรแล้วก็อยู่ได้นานพอสมควรนะ สังเกตเสียงนะจะมีเสียงของตัวพ่นหมอกนะครับ ก็ ถือว่าเหมาะนะครับสำหรับการใช้งาน ครับสำหรับผมนะผมถือว่าเหมาะเลยเพราะว่าผมเวลาอยู่ในสวนอย่างเงี้ยผมจอดรถ อยู่ในสวนนะมันก็จะมีความร้อนนะฮะเราปกติผมก็จะติดเครื่องเปิดแอร์นะครับ แต่เนื่องจากผมเนี่ยเป็นคนที่ผิวแห้งง่ายนะเวลาโดนแอร์เย็นๆนานๆเนี่ยเราก็จะรู้สึกคันนะครับ พอมีตัวนี้เนี่ยผมก็ไม่ต้องอยู่ในห้องแอร์ไม่ต้องติดแอร์แล้วก็ไม่เปลืองน้ำมันรถด้วยนะ เดี๋ยวผมจะใช้คู่กับเป็น power bank นะผมมี power bank อยู่ ก็น่าจะสามารถใช้งานได้ดีแล้วเดี๋ยวมาทำคลิปอีกทีนึงว่า ใช้กับ power bank ของผมเนี่ยเป็น 30,000 มิลลิแอมอยากรู้ว่าจะอยู่ได้กี่ชั่วโมงนะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งตอนนี้ก็จบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะเป็นการรีวิวการใช้งานเบื้องต้น สำหรับคนที่สนใจนะเดี๋ยวผม ต้องไปหาลิงก์ก่อนว่าผมสั่งมารู้สึกว่าจะเป็นจาก Lazada นะ ใช้เวลาประมาณ 4-5 วันก็มาถึงนะก็ถือว่าไม่นานสำหรับช่วงนี้นะ โอเคครับผมวันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีสินค้าอะไรมาแนะนำใหม่เดี๋ยวจะทำคลิปถัดไปให้ชมกันนะครับสวัสดีครับ